intrendtrueid.net โดย Mini Heart ได้เขียนรีวิวหนังสือของนักเขียนขายดีหลายปีซ้อนครับ วิธีเป็นคน 1% ที่หาเงินเก่งที่สุด โดย Mini Heart จาก intrendtrueid.net ได้เขียนรีวิวเอาไว้ได้อย่างน่าฟังนะครับ บอกว่าหนังสือที่ตอบโจทย์ยุคปัจจุบันได้ดีที่สุดก็คงจะไม่พ้นหนังสือการพัฒนาตัวเองกัน เพราะว่าหลายคนก็อยากจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น อยากจะเป็นคนที่หาเงินเก่ง วิธีเป็นคน 1% ที่หาเงินเก่งที่สุด ซึ่งเป็นหนังสือที่เขียนขึ้นโดยนักเขียน best seller หลายปีซ้อน และเป็นไอดอลด้านความคิดทัศนคติการใช้ชีวิต ความรักความสัมพันธ์การหาเงินของสาวๆหลายๆคนที่ติดตามเธอผู้นี้นั่นก็คือคุณเชอร์มานรัตนพงษ์ตระกูลครับ ที่เป็นทั้งโค้ชสอนคอร์สออนไลน์ นักเขียนหนังสือขายดีหลายเล่ม และเจ้าของเพจที่มีผู้ติดตามนับแสนคน โดยเนื้อหาภายในเล่มอาจไม่ได้บอกว่าเราต้องหาเงินจากช่องทางไหนบ้าง แต่จะเป็นการปรับเปลี่ยนทัศนคติของเราให้เป็นคนที่หาเงินเก่งมากขึ้นนั่นเอง เงินซื้อความสุขได้ อย่างน้อยถ้าเรามีเงินชีวิตของเรา ครอบครัวและคนที่เรารักก็มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น การมีเงินยังไงยังไงก็ดีกว่าไม่มีเงินอยู่แล้วนะครับ ให้เชื่อว่าตัวเองดีพอที่จะทำสิ่งต่างๆ อย่าขีดจำกัดตัวเองว่าทำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง ให้กล้าทำทั้งๆที่กลัว อย่าทนอยู่กับสิ่งที่เราไม่ชอบ ไม่ใช้ชีวิตไปวันๆ ต้องวางแผนอนาคตข้างหน้า ว่าอยากมีชีวิตแบบไหนและตั้งเป้าหมายระบุจำนวนเงิน วันเดือนปีเวลาที่ต้องทำสำเร็จ รวมถึงสิ่งของหรืออะไรที่เราอยากได้มันมา ต้องมีเป้าหมายที่ใหญ่มากพอ อย่าให้เราเอื้อมง่ายเกินไป เพราะมันไม่ท้าทายความสามารถของเรา คน 1% ที่สำเร็จและรวย เขาล้วนตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ กล้าบ้าพอที่จะทำสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่น แม้จะถูกคนอื่นหัวเราะเยาะก็ตาม โดยต้องมีความสามารถ บวกกล้าคิดกล้าทำ บวกขยัน บวกทะเยอทะยาน บวกความสามารถ บวกความพยายาม บวกความมุ่งมั่น บวกมีวินัย และบวกหัวธุรกิจ จึงจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ ให้เลือกทำงานที่ทำและมีความสุข ตอบโจทย์ชีวิตเรามากที่สุด ทำและมีความสุขที่สุด เราถึงจะได้เงินกลับมามากที่สุด ทีนี้เราต้องเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองด้วยการเพิ่มความสามารถ เพิ่มทักษะที่มีอยู่ให้มากขึ้น ด้วยการเลิกทำกิจกรรมไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้น เช่นช้อปปิ้ง ดูหนัง หรือใช้เวลากับอบายมุขต่างๆ ให้เปลี่ยนมาอ่านหนังสือ เรียนคอร์สออนไลน์ หรือสร้างรายได้ทางอื่นแทน ไม่ใช่ลดขนาดความต้องการให้เท่ากับรายได้ที่มี แต่ต้องเพิ่มรายได้ให้มากเท่ากับความต้องการของเราเอง อีกทั้งการเป็นตัวของตัวเองจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่า ไม่ว่าจะมีรายได้มากแค่ไหนคนรวยก็มักจะทำงานเหมือนตัวเองกำลังถังแตกอยู่เสมอ ไม่ใช่เพราะเขาต้องการเงินเยอะที่สุด แต่พวกเขาอยากรู้ว่าตัวเองมีความสามารถทำอะไรได้บ้าง และจะสามารถทำได้มากที่สุดจนสำเร็จได้มากแค่ไหน เท่านั้นเอง พวกเขาถึงมีความพึงพอใจและมีความสนุกกับการหาเงิน จนร่ำรวยได้ในที่สุด และต้องเป็นงานที่แม้หยุดทำในอนาคตก็ยังได้เงินกลับมา เพราะสิ่งนี้เองที่จะช่วยให้เรามีอิสรภาพทางการเงิน และเวลาในอนาคตได้ สุดท้ายเราต้องไม่ลืมที่จะคบแต่คนที่ช่วยดึงชีวิตของเราให้สูงขึ้น ไม่ใช่คนที่ทำให้เราตกต่ำลง เพราะชีวิตของเราจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับค่าเฉลี่ยของคนที่เราคบหาด้วยนั่นแหละ และนอกเหนือจากหาเงินเก่งแล้ว เราต้องรู้จักใช้เงินให้เป็น ฉลาดเรื่องการใช้เงิน ไม่ใช่หามาได้เท่าไหร่ก็ใช้หมด เพราะถ้าเป็นแบบนี้เราไม่มีวันรวยอย่างแน่นอน หนังสือเล่มนี้พูดถึง mindset เอาไว้ได้อย่างน่าสนใจนะครับ บอกว่า mindset ที่เราทุกคนต้องมีเพื่อทลายกำแพงขีดจำกัดความสามารถของตัวเราเอง และรายได้ของเราให้มากเท่าตามที่เราต้องการได้เลย และเขาทิ้งท้ายเอาไว้นะครับบอกว่า คนรวยไม่ได้โฟกัสที่หาเงินเยอะ แต่โฟกัสที่หาเงินเก่ง เพราะการมีเงินเยอะอาจเป็นเรื่องของโชค คุณอาจทำบางสิ่งประสบความสำเร็จและมีเงินมากมาย แต่เป็นคนรวยได้ไม่นาน แล้วเงินนั้นก็หมดไป แต่ถ้าคุณมีความสามารถในการหาเงิน คุณจะรอดได้ในทุกสถานการณ์ และถ้าคุณบริหารเงินเป็น คุณจะเป็นคนหาเงินเก่งที่รวย ในหนังสือเล่มนี้จะช่วยเปลี่ยน mindset ให้คุณคิดบวก think positive และคิดใหญ่ขึ้น ช่วยให้คุณมีความเชื่อมั่นในคุณค่า ความสามารถและศักยภาพของตัวเอง เมื่อคุณมี mindset ที่ยอดเยี่ยม และหาเงินเก่ง คุณจะมีชีวิตการเงินที่ประสบความสำเร็จกว่าคน 99% อย่างแน่นอน